ทุกใดๆในโลกนี้ทุกทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์คุณไปสร้างความพอใจกับ สิ่งสิ่งนั้นเอง ใช่ไหมเพราะสิ่งในโลกมันจะเปลี่ยนแปลง แต่เราหวังในความไม่เปลี่ยนแปลง แล้วถ้าสิ่งในโลกนั้นเปลี่ยนแปลง แล้วเราไป คาดหวังแล้วมันผิดหวังไหมล่ะ มันก็ผิดหวังไงปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ อยากให้บ้านเมืองสงบสุขมันไม่สงบสุขก็เป็นทุกข์ เพราะถ้าในกามภพเนี่ยก็เหมือนกับที่พุทธเจ้าบอกถ้าคนคนนี้ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย มีพรหมวิหารสี่ นะเจริญเมตตาตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตลอดเนี่ย การกระทำที่ ผิดเนี่ยมันจะมีขึ้นมาได้ไหมมันก็ไม่ได้ นะอืม การตำหนิติเตียนอะไรกันเนี่ย พุทธเจ้าก็จะบอกว่าเนี่ย เวลาเธอตำหนิกันเนี่ยเธอตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตากันไหม ไม่พระเจ้าข้า <laughs> ไม่ นะเออดังนั้นถ้าเขามีการเจริญเมตตามันก็ไม่เกิดขึ้นไง ใช่ไหมอืม แต่พอไม่มีมันก็เกิดขึ้นอย่างเนี้ย ดังนั้นอย่างเดียวเลยคือคุณธรรม เราต้องไปสร้างคุณธรรมให้กับคน นะคุณธรรมมันไม่ได้อยู่ในกระดาษ นะไม่ได้อยู่ใน เสาหิน นะ ไม่ได้อยู่ในใบลาน มันอยู่ใน ในใจของเราที่เราเนี่ยเสพครบแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณา เนื้อความที่ตนทรงจำไว้ไหม นะ แล้วเราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมไหม อย่างเงี้ยอืม งั้นถ้าเรา ทำได้ครบ กระบวนการของ การรู้ตามซึ่งสัจธรรมและการบรรลุซึ่งสัจธรรม มันก็จะไม่มีปัญหาอืม